ถ่ายเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
พี่ถ้าเกิดกินไม่หมดก็แจกแฟนคลับเถอะค่ะ
เออเนาะเอาไหมมีใคร
แจกแฟนคลับ ก็ได้
กินห่อละ5 บาทแรงมาก
ก็คือซื้อมาห่อละ5 บาท
เดี๋ยววันนี้ไปไว้บนรถเลย
ได้ฮะ ไป
เดี๋ยวจะกลับมานี่ไหมอ่ะ
ไปข้างนอกน้องบอกให้ไปข้างนอก
น้องพูดว่าไปข้างนอก
เอาละเหล่าปลาสวายทั้งหลายก็ได้เดินตาม
ตายวันนี้
คือ
พี่ฟ้าเซ็นเคสโทรศัพท์ให้หน่อยได้ไหม เซ็นเคสโทรศัพท์ให้หน่อยได้ไหม
ฮะอันนี้หน่อยแม่ไม่ทันเลยแล้ว ระวังทางเข้าออกนะฮะขยับมาก็ได้ค่ะ
หน้าสดหน้าสวยมากเลย
ฝากดูเล่นเกมด้วยนะ
ได้
เป็นหัวหน้าทีม ชนะไม่ชนะเปล่าไม่บอก
ดูลักษณะแล้วยิ้มแบบนี้ไม่น่าจะนะ
เลิกเร็วเกิน
มาเร็วขนาดเนี้ย ใช่ลงมาเร็วเกินแสดงว่าไม่เข้ารอบ มึงพูดจริงใช่ไหม ค่ะขยับเข้ามาเลยหนูบอกเขาไปสิว่าอย่าดูถูก อิงจ๋าตรงนี้ใบนึงลูก
แป๊บนึงนะจ๊ะเดี๋ยวฉันสั่งลงไปก่อน
อิงลูก
พักเบรกค่ะพักเบรกค่ะ และตอนนี้มือโทรศัพท์คือสองมือเลยทุกคน ข้างหลังนี้กังโปงคือแบบ
เซ็นข้างหลัง
ไหนอะ ไหนล่ะ แชร์ลงในกองทัพให้หน่อยได้ไหมว่าพี่ฟ้ามาแล้ว
อันนี้ปะ
พี่อิงเซ็นอันนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
ลูกบนเหรอ
มีคนมาไม่ทันเต็มเลยพี่อิง
เอาเขาจะกลับแล้วเหรอ
ใช่ค่ะพี่อิงต้องไปถ่ายรายการต่อที่อื่นค่ะ
ขอขยับเอาของให้ลูกได้เอาเลย เบียดเลยเบียดเลย
ใจเย็นลูกอย่า ได้ค่ะ
แต่แบบราคาเท่าไหร่
ลูก
ปกติแต่ราคาเท่าไหร่
ใช่
พี่อิงเซ็นอันนี้ให้หน่อยฮะ
รวยได้ยิงปะ
พี่อิงฮะเซ็นอันนี้ให้หน่อย น้องเขาเรียนจบ
ไปไหนกันต่อคะ
กลับบ้าน
ไม่รู้
ไปอยู่ในใจหนูได้ไหมอ่ะ
กลับบ้านดีๆนะ
จ้า
เจอกันอีก
ค่ะ
วันไหนคะ
ไม่มีวันได้เจอแล้วพี่ฟ้า
ไม่ได้แจ้งใช่ไหม
แม่
ล่วงอีกแล้ว
แม่ล่วง
ล่วงลูก
อะไรร่วงไม่มีอะไรร่วง
อะไรร่วงได้แต่ขออย่าร่วง
จริง เวอร์ชัน3ค่ะ คนก่อน2กับ4
ดีใจเอ้ยน่ารัก
อย่าลืม live unbox ให้ดูนะ แล้วก็ฮันนี่ ขอโทษที่แม่ค้าเขาทำการ์ดหายแล้วมันเลยต้องแกะมาเลย หนูลองเปิดดูซิชอบหรือเปล่า ถือให้ก่อนไหมลูก
ใช่คิมมอน
มันคือ super secret นะลูก ไม่ใช่ secret ธรรมดาคือ super secret
เ
แชร์ลงในกองทัพไปหน่อย
ต้องหวีผมให้เขาหน่อย มันหายากมากเลยนะ
ไม่น่ารักเนาะ
มันคือ super secret
มันไม่ใช่รุ่นที่เป็นน้องมะพร้าวไหมอีกรุ่นโอเค
ไม่ใช่อันนี้อีกรุ่นมะพร้าวมันแขวนกระเป๋าได้
อ๋อ
อันนี้มันเป็นตุ๊กตา ชอบไหม
บ้านใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะทำห้อง
พี่ฟ้าต้องทำห้องหนึ่งอ่ะที่เก็บของแบบนี้คือเยอะมาก
ทำห้องไว้เก็บ มีห้องเก็บแฟนคลับไหมคะ อันนั้นอาจจะต้องเป็น โรงอาหาร
โกดัง
ลงทาน
หรือว่าต้องสร้างหมู่บ้านคะ
แบบเป็นโรงอาหารไปเลย
ปากกาของหนูอย่าลืมนะพี่ฟ้าคืนหนูด้วยนะ
หายไปตลอดใช่ไหม
หายตลอดเลยหนูซื้อประมาณ3 โหลแล้วเนี่ย
ชุดจริงดิน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ ได้แกได้โมเมนต์แล้ว ลูกดีใจขนาดนั้นนะแกกราบแกอยู่แล้วนิดนึง
สงสารว่า
เออจริงแกขนาดไปไอ้ที่นั่นน่ะคือแบบไม่มีของให้เลยไม่มีเลย
ของ
เพลงก็ต้องเอาเนาะ inter fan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  วันนี้แฟนคลับ inter fan เยอะมากแฟนเยอะ
เขาจะกลับแล้วเปล่าคะ
เข้าไปเลยครับ เอ็นดู เอาไปช่วยถือน้องหน่อย โอ้พี่หมีพี่หมีพี่หมีรีบเลยรีบเลยรีบเลยนั่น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  เออ มึงลูกปวดเลย
เหยียบแล้วเหยียบแล้ว อิงอิงเขาแก้มกินเหรอลูก ชอบไหมคะ
ชอบน่ารัก
ลูกทำอะไรน่ารักไปหมดแหละค่ะ ยืนยิ้มเฉยๆก็น่ารัก เออ
เคี้ยวอ่ะ
รองเท้าดอลลี่
น่ารักน่ารักหมดแหละอะไรที่อยู่กับพี่ฟ้าน่ารักหมดแหละ
น่ารัก
มีอะไรให้เจออีกไหมเดี๋ยวไป
พี่ฟ้าน้องขอนี่ตอนนี้ น้องขออะไรลูก พี่ฟ้าน้องคนนี้ยังไม่ได้อะไรเซ็นเลย จุ๊บหน่อย
ไม่จริงใจอีกดิ
แม่นี้แบบนี้ลวกๆอีกแล้วพี่ฟ้า มันลวกๆ
พี่อิงแล้วเราจะได้เจอ
อ้าวแล้วมันได้นะไม่ครบอ่ะ
เราจะได้เจอกันเมื่อไหร่
มีวันไหน
เดี๋ยวดูก่อนเผื่อวันจันทร์ไปได้ตารางโปรโมท มีโปรโมทละคร
โปรโมทละคร
2ไม่รู้เดี๋ยวรอดูกันค่ะ
หรือเรานัดกินข้าวกันเอง
เราสามารถทำได้เหรอคะ
ให้มันจบไป
หมูกระทะไงพี่ฟ้า
ต้องไปรายการต่อ ไปรายการเทคแคร์ด้วยนะ
เอ้ย
พี่ซันไปแล้วเหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้องเติมน้ำมันไปให้เต็ม
ได้เลย
อ๋อก็บอกว่าพี่ฟ้ามันอยู่ในถุง
พี่ฟ้าคันนู้นคันนู้น
พี่ฟ้า
ไม่พี่หมีไปเก็บแล้วลูก บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ได้แต่เราชอบกินน้ำหอม
บ๊ายบาย
เออกลัวของหาย
เดี๋ยวกัน
พี่ฟ้า
ขอโทษฮะ
ขอจุ๊บที่จริงใจหนึ่งที
bye bye รักนะพิง bye bye
บายบาย
ขอตัวหนึ่งได้ไหมล่ะ ใครก็ได้ซื้อให้พี่ซันหน่อยขอร้องแย่งลูกกูแล้วเนาะ มามีจิตดีซื้อให้ยกของเซ็กน่ารักมาก
อย่าขวางทางฮะ ขยับขยับออกมาฮะ ทุกคนเขาเลี้ยวซ้ายเขาเลี้ยวซ้าย เขาเลี้ยวซ้าย Thank you.
ระวังรถนะคะข้างหน้า
ทุกคนเขาเลี้ยวซ้ายนะ
อย่ายิ้มเยอะ
ระวังรถนะลูก
bye bye
ระวังค่ะระวังรถนะ
พี่ฟ้า บ๊ายบายเจอกันนะ รักนะจุ๊บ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 